แต่ว่าเป็นไดสโลแกนประเทศไทย
สโลแกนของประเทศไทยนี่บอกได้ว่า โคตรน่าฮักเนาะสโลแกนนี้ช่างสิมาน่าฮักอะสโลแกนของเพิ่นก็คือ สยามเมืองยิ้ม
Thailand
สยามเมืองยิ้ม
โดย
คือว่า
สยามเมืองยิ้ม
ຮອຍຍິ້ມຂອงคนไทย
แม่นฮอยยิ้มของคนไทยนี่ เสียงดังกว่าคำเว้าเฮาอีกเนี่ย
เฮลโลสบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาวอนก็อยากมานำเสนอ เรื่องราวของแรงงานลาวให้ทุกคนได้ ຮັບຮູ້ນຳກັນອີກเนาะทุกคน แรงงานลาวที่ไปเฮ็ดเวียกในเมืองไทยเนาะทุกคน เพิ่นมีความรู้สึกจังใดกับคนไทยกับประเทศไทย สาวอนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งคลิปนี้เนาะ ก่อนอื่นเนาะสาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปเนาะหรือว่าเจ้าของช่องเนาะที่สาวอนเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่นำเด้อเนาะ สาวอนขออนุญาตเนาะเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้ ว่าคนไทยเมืองไทย ใจดีกับแรงงานลาวขนาดใด นั่นแหละเนาะทุกคนแล้วแรงงานท่านนี้เนาะเพิ่นก็แบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่ที่เมืองไทยเนาะแล้วแบบ มีคนไทยแบบใจดี support แบบฝากเครื่องฝากของให้นะทุกคน แบบเป็นอาหารแห้งเนาะ ข้าวสารปลากระป๋องอย่างแบบนี้ค่ะนะทุกคนสาวอนก็อยากให้ทุกคนไปเบิ่งถึงความมีน้ำใจของคนไทย ที่เพิ่นเนาะมีต่อแรงงานลาวเฮา ทุกคนสาวอนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปพร้อม ๆ กันเลย
ได้รับพัสดุแล้วนะครับ เพิ่งมาถึงไปรับมาเมื่อกี้เนี่ย ที่คนไทยใจดีมากเลย ไม่รู้ว่าฝากอะไรมาให้ เนาะ ผู้ส่ง กระปุ่ม ผมอ่านถูกไหมเนี่ย อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เท่าไหร่เนาะ ก็ขอ ขอบพระคุณนะครับ ที่เมตตาผม ผมจะไม่รับแล้วนะครับ ผมขอชี้แจงอีกทีนะครับ โอเคครับพี่สำหรับ การ ฝากของขวัญให้ผม ในครั้งนี้ พี่ให้ผมมาเท่าไหร่ ขอให้พี่ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ ขอให้เจริญเจริญนะครับ สาธุ โชคดีแฮงน้องบ่คิดบ่ฝันว่าสิโชคดีปานนี้เนาะเพราะว่าโพสต์คลิปไปก็บ่ได้คาดหวังว่าสิมีคนมาซอยหรือบ่มาซอยเนาะบ่ได้คาดหวังเลยเนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็มีผู้มาซอยเสยนั่นก็คือคนไทย ทั้งซอยให้กำลังใจ ทั้งให้การซอยเหลือ บรรยากาศตอนเช้า สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้มาเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าพี่ได เข้างานกะเช้า ก็ดีคือกัน รถบ่ติด สบายสบาย ย่างมาเฮ็ดงาน มีความสุขดีเนาะ มาม่าก็มีกิน ปลากระป๋องก็มีกิน ข้าวสารก็มีกิน จากน้ำใจของคนไทย
นี่เนาะ ก็มี
เดือนนี้คงผ่านไปด้วยดีเนาะ ขอขอบใจ ขอขอบคุณอีกครั้งเด้อ สำหรับน้ำใจ ดีใจหลายเด้เนาะ ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่เจริญ แล้วก็บ่ได้เจริญแต่ประเทศใด จิตใจคนก็เจริญนำคือกัน โอ้ สุดยอด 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 โอเค ไปเฮ็ดงานก่อน บ๊ายบาย
แต่ว่าจั่งใดสโลแกนประเทศไทย
สโลแกนของประเทศไทยนี่บอกได้ว่าโคตรน่าฮักเนาะ สโลแกนนี้จั่งสิมาน่าฮักอะ สโลแกนของเพิ่นก็คือ สยามเมืองยิ้ม
ไทยแลนด์
สยามเมืองยิ้ม
โอ้ย
คือว่าเมือง
สยามเมืองยิ้ม
ฮอยยิ้มของคนไทย
แม่น ฮอยยิ้มของคนไทยนี่ เสียงดังกว่าคำเว้าเฮาอีก
นี่แหละเนาะทุกคน ว้าว thailand ทุกคน สยามเมืองยิ้มอีหลีทุกคนเนาะ แล้วก็บ่ได้เจริญแค่วัตถุสิ่งของเนาะ เจริญทางน้ำใจ ทางจิตใจของคนไทย โอ้โห อันนี้ต้องขอชื่นชมเนาะ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคนไทยเนาะ ที่แบบมีน้ำใจต่อแรงงานลาวเฮาเนาะ ขอบพระคุณแผ่นดินไทยที่เฮ็ดให้คนลาวเฮาได้มีโอกาสได้ไปเฮ็ดเวียกหาเงิน ได้มีโอกาสมืนตาอ้าปากได้เนาะทุกคน นั่นแหละเนาะทุกคน ก็ต้องขอชื่นชมเมืองไทยอีหลี นี่คือความจริงเนาะ นี่คือคนจริงๆ ที่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย และเพิ่นก็ได้ถ่ายทอดความรู้สึกออกมาให้เฮาได้ฮู้ได้เห็นแบบความจริงใจเลยทุกคนเนาะ และสาวอนก็เป็นคนลาวคนหนึ่งที่ฮักประเทศไทยทุกคนเนาะ ฮักเมืองลาว ฮักเมืองไทย ฮักคนไทย เพราะว่าคนไทยมีน้ำใจอีหลีเนาะ ถึงว่าสาวอนจะบ่ได้เป็นแรงงานอยู่ที่ประเทศไทย แต่ที่สาวอนเฮ็ดยูทูบก็ส่ำกับเฮ็ดเวียกแล้วทุกคน ก็ส่ำเป็นแรงงานแล้วทุกคน แล้วคนไทยเป็น FC สาวอน 90% ทุกคนเนาะ นี่เนาะ ความมีน้ำใจของคนไทย มีน้ำใจเนาะ เบิ่งคลิป มีน้ำใจกดติดตามเฮา มีความฮักให้เฮา มีความเมตตาให้เฮาเนาะ มีคำแนะนำดีๆ ให้เฮาเนาะ ซัพพอร์ตโดยการเบิ่งคลิปเฮาทุกคน โดยการกดติดตามเฮา แค่นี้ก็ดีใจแล้วทุกคน แค่นี้ก็ถือว่ามีบุญคุณมหาศาลแล้วทุกคน เพราะถ้าบ่มีคนติดตาม เพราะถ้าบ่มีคนเบิ่งคลิป เฮาก็บ่สามารถเฮ็ดคลิปได้ทุกคน ແລ້ວກໍຈະບໍ່ມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບໄດ້ທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ຄືຄວາມຈິງ ແລະແບບ FC คนไทยคือแบบซัพพอร์ตหลายๆอย่างเนาะ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການເບິ່ງຄລິບ ຕິດຕາມຊ່ອງຂອງເຮົາ ຫຼືວ່າກົດຊຸບເປີແຕ້ງ ຫຼືວ່າຝາກເຄື່ອງຝາກຂອງ ຝາກຂະໜົມນົມເນີຍມາໃຫ້ຢູ່ໃຫ້ໄດ້ກິນ ອັນນີ້ກໍຖືວ່າມີຄວາມມີນ້ຳໃຈແລ້ວເນາະ. ໂອ້ໂຫ ນີ້ຄົນໄທຄືແບບມີນ້ຳໃຈອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ເທົ່າທີ່ສາວອນໄດ້ສຳຜັດມາເນາະ. สาวอนไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ ຄົນບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກກັນນະທຸกคน ເພິ່ນຍັງຈ່າຍຄ່າຕົ໋ວເຄື່ອງບິນໃຫ້ ເພິ່ນຍັງຈ່າຍຄ່າຕົ໋ວຂຶ້ນໄປເບິ່ງໄປຊົມລ່ອງເຮືອ ຫຼືວ່າໄປເບິ່ງຕຶກຄິງພາວເວີນູ້ນນີ້ນັ້ນ ກໍລ້ວນແລ້ວແຕ່ຄົນໄທທັງນັ້ນທີ່ຊື້ຕົ໋ວໃຫ້ສາວອນແລະບ່າວໂບ້ຂຶ້ນໄປ ຕອນທີ່ສາວອນໄດ້ໄປທ່ຽວເມືອງໄท ແລະບ່າວໂບ້ເປັນໄກພາສາວອນນຳທ່ຽວ ນຳພາສາວອນທ່ຽວຫັ້ນນະທຸกคน ອັນນີ້ສາວອນບໍ່ລືມເລີຍເນາະ ສາວອນຈື່ໄດ້ເບິດທຸกคน ນັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກໍບາງຄົນບາງທ່ານທີ່ເພິ່ນມີກຳລັງພໍ ເພິ່ນກໍຍັງໂອນໃຫ້ສາວອນເນາະ ໂອນເງິນໃห้สาวอนตั้งเป็นหมื่นทุกคนเลยเนาะ ถึงว่าจะเป็นครั้งหนึ่งสองครั้ง ຫຼືວ່າເທົ່າໃດຄັ້ງ ສາວອນກໍບໍ່ລືມບຸນຄຸນແນ່ນອນເນາະ. ສາວອນເຫັນເຖິງຄวາມມີນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທຫຼາຍ ຫຼາຍໆເລີຍທຸกคน ບໍ່ວ່າຈະແບບບາງທ່ານເນາະ ເພິ່ນກໍແບບ ໂອ້ຍ ສາວອນ โอนให้สาวอนกินข้าวเด้อ นู่นนี่นั่น ก็ยังมีทุกคน บางคนก็กดซุปเปอร์แตงให้ อุ๊ย อันนี้ นี่แหละทุกคน คือแบบบอกได้เลย คนไทยใจดี มีน้ำใจเนาะ ອັນນີ້ຕ້ອງຂໍຊື່ນຊົມ ແລະກໍຕ້ອງຂໍກາບຂອບພະຄຸນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຖິງຄวາມມີນ້ำໃຈຂອງຄົນໄທອີ່ຫຼີ ອັນນີ້ຈາກໃຈ ຕາມນັ້ນເລີຍທຸกคนเนาะ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວອນກໍຈະຂໍອະນຸຍາດເນາະ ຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ສາວອນແດ່ເດີ້. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈເນາະ ຢາກຊັບພອດສາວອນ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວອນ ກໍສາມາດກົດປຸ່ມຊຸບເປີແຕ້ງຢູ່ທາງດ້ານລ່າງໄດ້ເລີຍທຸกคน ທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ້. ເອົາໄວ້ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.